แก้ต้นเหตุเสียงสั่น ผลงานอัดเสียงในบางช่วงตอนที่เราจำเป็นต้องอัดซ่อมแก้ไขก็คือลักษณะเสียงสั่นค่ะในบางช่วงตอนเชื่อว่าหลายคนก็รู้ตัวด้วยนะคะตอนที่เสียงสั่นคือเรารู้สึกว่าลมมันไม่พอใช่ไหมคะแต่เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการแก้ไขเสียงสั่นขอแนะนำให้แก้ที่ต้นเหตุค่ะต้นเหตุของเสียงสั่นที่พบได้บ่อย 1. ตื่นเต้นความตื่นเต้นแยกได้เป็นอะไรบ้างตื่นเต้นเพราะต้องพูดต่อหน้าคนเยอะๆหรือตื่นเต้นเสมอๆเมื่อจะเริ่มอัดเสียงไปแล้วสักครึ่งชั่วโมงอาการตื่นเต้นก็หายอาการตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งที่CLaireให้สังเกตคือลักษณะเสียงตื่นตัวเกินไปคล้ายๆเสียงแตกในบทหนึ่งที่CLaireพูดไปแล้วนะคะคือวันนี้เราแผดเสียงหรือช่วงพักเที่ยงออกไปทานข้าวกับเพื่อนๆเราก็เมาส์ใช้เสียงแบบตื่นตัวเต็มที่เลยถ้าเสียงตื่นตัวมากเกินไปแล้วนะคะเวลาจะอัดเสียงเนี่ยเราต้องกดเสียงลงให้อยู่ในระดับปกติระดับที่ควบคุมได้เพราะงานอัดเสียงทุกงานค่ะจะมีระดับเสียงที่เราได้กำหนดเอาไว้แล้วและเราเองค่ะจะทราบถ้าจำไม่ได้ก็ต้องเปิดฟังนะคะเช่นอัดเสียงค้างไว้นะคะจะมาอัดเสียงต่อก็ต้องเปิดฟังก่อนว่าเสียงเราตื่นตัวระดับนี้เพราะฉะนั้นถ้าเสียงตื่นตัวเกินไปก็คือเสียงตื่นเต้นเสียงไม่นิ่งควบคุมให้มาใช้งานในระดับที่เราต้องการไม่ได้ยังไม่อยู่ในระดับปกติที่จะอัดเสียงได้ สาเหตุต่อมาที่ทำให้เสียงสั่นอาการเหนื่อยหอบที่ทำให้เสียงสั่นเกิดขึ้นได้เช่นเราเพิ่งวิ่งขึ้นบันไดมาเราเพิ่งเดินเข้ามาถึงออฟฟิศการหายใจเข้าสั้นออกสั้นซึ่งต่างกับเวลาที่เรานั่งทำงานสักพักหนึ่งนานๆเราก็จะหายใจลักษณะสูดเข้ายาวสูดออกยาวในระดับปกติแต่ถ้าออกไปเดินไกลๆหรือวิ่งลงบันไดวิ่งขึ้นบันไดเราจะหายใจเร็วขึ้นถ้าอาการแบบนี้ลงนั่งปุ๊บแล้วอัดเสียงเลยเนี่ยมีสิทธิ์ทำให้เสียงสั่นนะคะอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เสียงสั่นคือเสียงที่ยังไม่ตื่นตัวต่างกับความตื่นเต้นเลยนะคะCLaireย้ำเสมอนะคะว่าหลังตื่นนอน 2-3 ชั่วโมงถ้าเราไม่ได้ใช้เสียงหรือใช้เสียงน้อยมากไม่ได้พูดคุยกับใครมากนักเราก็จะหายใจแบบเข้าออกแบบสบายๆเรายังไม่ได้ใช้ทักษะในการควบคุมลมหายใจของเราเลยนะดังนั้นถ้าจะต้องอัดเสียงในทันทีอาจจะใช้เสียงสูงต่ำและต้องใช้พลังของลมหายใจอยู่แล้วแน่นอนค่ะมีสิทธิ์ทำให้เสียงสั่นถ้าเสียงยังไม่ตื่นวิธีแก้ไขจากสาเหตุตื่นเต้นเหนื่อยหอบแก้ไขง่ายมากเราต้องนั่งพักก่อนไม่เหลืออาการหอบหรือมีอาการหอบน้อยที่สุดและเรามั่นใจว่าสามารถควบคุมจังหวะการหายใจเข้าออกได้แล้วแน่นอนจึงจะเริ่มอัดเสียงนะคะและเริ่มขั้นตอนวอร์มเสียงฝึกอ่านบทลองอ่านยาวๆเช็คไปด้วยค่ะว่าเสียงของเราสั่นหรือเปล่า